นะคะจากเพชรสีน้ำเงินค่ะวันนี้นำเพลงเราเป็นคนถัดไปจดลูกทุ่งแพ้เสียงในหัวเป็นเพลงที่หนูชอบส่วนตัวด้วยค่ะแล้วก็เป็นแบบสบายๆด้วยความที่มันเป็นเพลงสบายๆด้วยแล้วมันต้องใส่ลูกเอื้อนในบางคำก็อาจจะต้องระวังที่แบบว่าม้วนคำไม่ทันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยิ่งมาทำเป็นจังหวะใหม่ของแบบ เพชรตัดเพชรเวอร์ชันนี้ก็อาจจะมี drop ดนตรีในบางช่วงบ้างก็อาจจะต้องระวังในช่วงนั้นด้วยค่ะก็มีซ้อมมาด้วยค่ะแล้วก็อาจจะต้องระวังอย่างที่หนูว่าเลยค่ะอาจจะต้องระวังลูกเอื้อนในบางคำให้มันม้วนให้มันทันด้วยเลยค่ะพี่ก้องก็ให้กำลังใจค่ะแกให้กำลังใจดีตลอดแล้วก็หลังบ้านแกก็มีทักมาด้วยว่ายีหลาเก่งทั้งซีก็มีแนะนำบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วคิดว่าโค้ชช่วยอะไรเราได้ไหมครับ
ฝากโค้ชเป็นกำลังใจให้หลาด้วยนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะอาจจะไม่มีโชว์แต่จะยืนร้องสวยๆนะคะเดี๋ยวไมค์ทองคำจะเจอกับไหทองคำวันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็ทีมโค้ชพี่ก้องทีมสีน้ำเงินด้วยนะคะ
ยูกิไหทองคำเริ่มเป็นที่รู้จักในฐานะนักร้องสาวน้อยเสียงใสจากค่ายไหทองคำเรคคอร์ดมีเอกลักษณ์คือเสียงใสน่ารักและบุคลิกสดใสมีสไตล์เสียงร้องหวานใสแนวลูกทุ่งอีสานหมอลำด้วยบุคลิกน่ารักและเป็นกันเองทำให้มีฐานแฟนคลับวัยรุ่นจำนวนมากถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งของวงการอีสานยุคใหม่